ครับสวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับวันนี้โปรแกรมพรีเมียร์ลีกมีลงเตะกันทั้งหมด3คู่ด้วยกันนะครับไปดูเลยดีกว่านะครับ3คู่ที่ลงเตะในค่ำคืนวันนี้เราควรจะเชียร์ทีมไหนดีนะครับไปติดตามกันได้เลยครับ เชียร์บอลสุดมันเร้าใจแอดตามนี้ได้เลยครับ เอาละครับคู่แรกที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างคริสตัลพาเลซไปได้เลยครับวันนี้จะมีโปรแกรมบุกไปเยือนเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์คนะครับจริงอยู่นะครับเกมนี้ทีมอย่างเอเวอร์ตันนะครับก็ต้องการ3แต้มนะครับในการลุ้นหนีตายแต่อย่างไรก็ตามนะครับพวกเขาผลงานช่วงหลังไม่ดีนะครับ2เกมที่ผ่านมาไม่ชนะใครเลยแล้วก็ฟอร์มการเล่นก็ถือว่าไม่ค่อยดีด้วยนะครับผิดกับทางทีมอย่างคริสตัลพาเลซครับผลงานช่วงหลังนี้ดีมากครับ4เกมหลังสุดไม่แพ้กับใครเลยและถ้าเกิดชนะวันนี้นะครับพวกเขาจะกระโดดจากอันดับที่13ของตารางขึ้นมาอยู่อันดับที่10นี้เป็นอย่างน้อยนะครับแล้วถ้าหากทีมอย่างเลสเตอร์เกิดแพ้เชลซีในคืนนี้พวกเขาจะขึ้นอันดับที่9เลยนะครับแรงจูงใจของทางพาเลซในค่ำคืนวันนี้นะครับอยู่ที่การลุ้นทำอันดับที่ดีที่สุดนับตั้งแต่เล่นเกมพรีเมียร์ลีกมานะครับดังนั้นก็ถือว่าเกมนี้ครับพวกเขาก็มีโอกาสที่จะทำได้เลยครับเพราะช่วงหลังทีมอย่างเอเวอร์ตันผลงานไม่ดีนะครับแล้วก็ทีมอย่างพาเลซก็เป็นทีมที่แพ้ยากดังนั้นคู่นี้เลือกเชียร์ทีมอย่างคริสตัลพาเลซไปดีกว่านะครับ คู่ที่2ในค่ำคืนวันนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเบิร์นลี่ไปได้เลยนะครับหลังจาก2นัดที่ผ่านมาพวกเขาแพ้รวดมานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้บุกมาเยือนทีมอย่างแอสตันวิลล่านะครับซึ่ง2เกมหลังสุดไม่ชนะใครมาเหมือนกันนะครับคู่นี้นะครับเจอมาเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาปรากฏว่าเป็นทางเบิร์นลี่นะครับที่แพ้คาบ้านต่อวิลล่าไป3-1นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเกมในค่ำคืนวันนั้นนะครับก็ถือว่าเล่นกันได้อย่างสูสีเลยครับโอกาสลุ้นจบสกอร์ทีมอย่างเบิร์นลี่นี่ก็มีมากกว่าด้วยนะครับแต่พวกเขาจบไม่คมนะครับทีมอย่างวิลล่าทำได้ดีกว่าแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเกมนี้ทีมอย่างวิลล่านี่ก็ถือว่าแต้มอันดับตารางคะแนนก็ลอยตัวไปแล้วนะครับผิดกับทางทีมอย่างเบิร์นลี่นะครับแรงจูงใจของพวกเขาต้องการทุกแต้มหลังจากนี้ในการลุ้นอยู่รอดนะครับดังนั้นเกมนี้ผมก็เชื่อเบิร์นลี่บุกไปเยือนวิลล่าพวกเขาจะไม่แพ้นะครับและมีโอกาสลุ้นถึงหน้าชนะได้ดังนั้นเกมคู่นี้เชียร์ทีมอย่างเบิร์นลี่ไปดีกว่าครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ไปได้เลยนะครับผลงานช่วงหลังนี้กำลังกลับมาร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งครับ2เกมที่ผ่านมาชนะรวดและก็ยิงประตูใส่คู่แข่งไป8ลูกด้วยกันนะครับการกลับมาของเจมี่วาร์ดี้ทำให้ทีมนี้กลับมาเป็นเลสเตอร์ที่เรารู้จักกันนะครับดังนั้นก็เชื่อว่าเกมนี้บุกไปเยือนทีมอย่างเชลซีผลงานช่วงหลังโมเมนตัมไม่ค่อยดีด้วยครับเชลซี5เกมหลังสุดชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะแพ้ในเกมเอฟเอคัพให้กับลิเวอร์พูลมาวันนี้ทีมอย่างเชลซีนะครับขอเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับถ้าพวกเขาสามารถทำได้ก็จะการันตีอันดับที่3ทันทีนะครับดังนั้นแรงจูงใจในการเล่นวันนี้ผมเชื่อว่าทางฝั่งของเลสเตอร์นี่น่าจะมีมากกว่านะครับเพราะพวกเขาเองก็ต้องการทำอันดับให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นะครับส่วนเชลซีผลงานช่วงหลังนี้กำลังย่ำแย่ก็เชื่อว่าเกมนี้ไม่ง่ายครับเชลซีที่จะชนะเลสเตอร์ดังนั้นคู่นี้เชียร์ทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ไปดีกว่านะครับ เอาละครับ 3 ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ ก็เป็นทีมเยือนทั้งหมดเลยนะครับ ไล่มาตั้งแต่ทีมอย่างคริสตัลพาเลซทีมอย่างเบิร์นลี่ย์และก็ปิดท้ายที่เลสเตอร์ซิตี้นะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับโฟนตุงชาแนลในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อน สวัสดีครับ